สวัสดีครับ KokkokNews นะครับ วันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2566 ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรามาดูประกาศนะครับนี่ที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ผมเห็นประกาศใหม่ที่มาติดเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะพาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อชุมพรสันตสีโร ไปดูประกาศกันนะครับ ว่าเป็นประกาศเกี่ยวกับอะไรนะครับ นี่คือบรรยากาศที่หน้าวัดป่าอรุณธรรมนะครับ ในวันนี้อันนี้เป็นร้านค้านะครับ แม่ค้าจากในหมู่บ้านสังคมพัฒนานะครับ ก็มาขายของอยู่ที่บริเวณหน้าวัดนะครับ ก็สะอาดสะอ้านโล่งดีนะครับ ร่มรื่นด้วยป่าไม้นี่ครับ วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูประกาศที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับคือประกาศที่ผมเห็นเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ที่หน้าวัดป่าอรุณธรรมนะครับ อันนี้เขียนประกาศติดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน วัดป่าอรุณธรรมวันที่ 17 18 19 20 24 ตุลาคมคิวเต็มนะครับ ใครที่ต้องการสอบถามก็สอบถามได้ที่เบอร์ 0955610547 นะครับ วันที่ 21 22 23 ตุลาคม พระอาจารย์งดรับศิษย์นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านประกาศนี้ให้กับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ วัดป่าอรุณธรรม กฎกติกาการรับลงทะเบียนและข้อควรปฏิบัติ นี่นะครับ มีทั้งหมด 3 ช่องนะครับ ผมจะอ่านช่องแรกก่อนนะครับ ช่องนี้นะครับ กฎกติกาการลงทะเบียนรับคิว ข้อ 1 การลงทะเบียนขอรับคิว ท่านต้องมาลงทะเบียนรับคิวด้วยตัวท่านเอง พร้อมกับคณะที่เดินทางมาด้วยทุกคน เพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ข้อ 2 ทางวัดไม่มีการเปิดลงทะเบียนรับคิวผ่านช่องทางออนไลน์ และการโทรมาลงทะเบียนขอรับคิวล่วงหน้า ข้อ 3 กำหนดการรับญาติโยมไม่เกินวันละ 200 ท่านต่อวัน 1 คิวเท่ากับ 1 คณะ เมื่อมีคณะลูกศิษย์มาลงทะเบียนครบ 200 ท่าน แล้วในวันนั้นถือว่าสิ้นสุดการรับลงทะเบียน ข้อ 4 ผู้ที่มาลงทะเบียนไม่ทันในวันนั้น จะรับลงทะเบียนไว้ จะได้รับคิวในวันถัดไป หมายเหตุนะครับ เมื่อคณะท่านได้แจ้งจำนวนคนที่มาลงทะเบียนขอรับคิวไว้แล้ว ไม่สามารถเพิ่มจำนวนคนได้ ตัวอย่างเช่น วันที่มาลงทะเบียนไว้ 3 ท่าน พอถึงวันนัดไม่สามารถเพิ่มจำนวนเป็น 5 6 7 ท่านได้ครับ คราวนี้มาดูช่องที่ 2 นะครับ ช่องที่ 2 กำหนดการเข้ารับบัตรคิว สำหรับผู้ที่ได้รับการลงทะเบียนและได้ถึงวันนัดหมายแล้ว ข้อควรปฏิบัติและรับทราบ 1. ทางวัดจะเปิดประตูให้รถที่ได้รับบัตรคิวเข้าภายในวัด 2. เริ่มประกาศแจกคิวประจำวันเวลา หมายเหตุ ให้ผู้ที่ได้รับคิวลงทะเบียนในวันนั้น ให้มาถึงบริเวณจุดประกาศรับคิวให้ทัน กรณีที่ท่านมาไม่ทัน เวลาเรียกรับบัตรคิวในวันนั้น จะถูกตัดสิทธิ์ทันที กำหนดเบื้องต้น ข้อ 1 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 8 นาฬิกา พระสงฆ์ออกบิณฑบาต ข้อ 2 เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ร่วมกันถวายภัตตาหารเช้า ถวายสังฆทาน รับศีล รับพรพร้อมกัน ข้อ 3 เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา หลวงพ่อฉันภัตตาหาร ทำกิจธุระส่วนตัว ข้อ 4 เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา หลวงพ่อออกเมตตาลูกศิษย์คิวแรก อันนี้มาช่องที่ 3 นะครับ เป็นข้อห้ามนะครับ ข้อห้าม 1. ไม่อนุญาตให้จอดรถบนไหล่ทาง ถนนทางหลวงหน้าวัด เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน และเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ข้อ 2 การแต่งกายชุดสุภาพ สุภาพสตรีห้ามใส่กระโปรงสั้น กางเกงขาสั้น ข้อ 3 ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นมาบนศาลา นี่ก็คือ กฎกติกาการรับลงทะเบียนและข้อปฏิบัติ ทางวัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อชุมพรสันตสีโล ควรจะรับทราบนะครับ ก่อนที่จะเดินทางมานะครับ นี่ครับ วันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็เป็นวันที่เปิดรับเรียกคิว แล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเป็นวันแรกนะครับ หลังจากที่ได้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเวลาเรามาลงทะเบียนเพื่อจะขอรับคิว เราก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนนะครับ มาแจ้งความประสงค์เพื่อจะขอรับคิวเข้ากราบนมัสการหลวงพ่อนะครับนี่ตอนนี้บรรยากาศข้างในวัดนะครับ ก็เป็นเวลาที่ศิษยานุศิษย์เข้าไปในศาลานะครับ เพื่อถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ก็อยู่บนศาลานะครับทุกท่านนะครับที่มีบัตรคิว แล้วก็ไม่มีบัตรคิวก็สามารถเข้าไปกราบหลวงพ่อได้นะครับ ได้เห็นหลวงพ่อตัวจริงนะครับ อยู่บนศาลานะครับกันทุกท่านเลยนะครับส่วนใครที่ได้คิวก็รอนะครับสิ่งของที่เราเตรียมมานำไปถวายตอนที่เราเข้ากราบนมัสการหลวงพ่อนะครับนี่ครับ นี่นะครับคือบรรยากาศที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube KokkokNews ด้วยนะครับ